คุณผู้ชมคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับมาตรการลงทะเบียนทำบัญชีเดียวของผู้ประกอบการ SMEs อธิบดีกรมสรรพากรคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสบอกว่ารีบนะคะสำหรับผู้ประกอบการ SME มาลงทะเบียนทำบัญชีเดียวให้รีบมาลงทะเบียนหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยพบว่าเข้าไปลงทะเบียนกันแค่ประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพัน รายเท่านั้นเองแล้วการเปิดให้ลงทะเบียนยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มภาษีอากรรวมถึงความรับผิดทางอาญาเนี่ยมันจะสิ้นสุดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะดังนั้นยังพอมีเวลาอยู่ในช่วงนี้ให้ผู้ประกอบการที่เสียภาษีไม่ถูกต้องในอดีตเนี่ยมาเสียซะให้ถูกต้องเพราะกรมสรรพากรเขาบอกเลยนะคะว่าถ้าพ้นไปแล้วเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมพ้นไปเมื่อไหร่สรรพากรจะใช้มาตรการเข้มงวดค่ะผู้ประกอบการที่ทำงบการเงินเสียภาษีไม่ถูกต้องจะถูกเอาผิดตามกฎหมายนะคะ
อืม
อ้าวสรรพากรเร่งรัดให้รีบไปลงทะเบียนขณะเดียวกันก็เตรียมจะชงรัฐบาลใหม่ค่ะ เกี่ยวกับภาษี e-business จะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ภาษี e-business คืออะไรก็คือการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากผู้ประกอบการธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในต่างประเทศ คือเดี๋ยวจะกำหนดเลยให้ผู้บริการผู้ให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์และดิจิทัลแพลตฟอร์มในต่างประเทศที่มีรายได้จากการให้บริการในประเทศไทยเนี่ยมาลงทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่มกับกรมสรรพากรค่ะคือที่ผ่านมาต้องยอมรับนะคะบริษัทเหล่านี้จดทะเบียนที่ต่างประเทศใช่ไหม
ครับ
มาเปิดให้บริการในประเทศไทยอย่างเช่นดาวน์โหลดหนังดาวน์โหลดเพลงเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการในประเทศไทยสรรพากรเนี่ยเก็บภาษีไม่ได้แต่พอมีกฎหมายภาษี e-business เกิดขึ้นเนี่ยผู้ประกอบการที่จดทะเบียนในต่างประเทศที่มีรายได้ในไทยต้องมาลงทะเบียนเสียภาษีกับสรรพากรด้วยค่ะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวตามกันดูนะคะเห็นว่าผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วถ้ารัฐบาลใหม่ยืนยันก็ส่งครม.เห็นชอบแล้วก็ส่งเรื่องต่อสภาให้สภาพิจารณาออกเป็นกฎหมายบังคับใช้ต่อไป
ครับ